ผู้หญิงต่อหน้าต่อตาอื้อหือพี่แม่งโคตรแมนอ่ะ ยี่สิบศูนย์ครับ จี เอ็ม นำฮะ จี เอ็ม อินิทีครับ จริงจังเกมมิ่งมากฮะ ชนะเหมือนได้ถ้วยครับ
อยากได้มาเรียบร้อยก็เรียบร้อยครับเป็นทางด้าน จี เอ็ม ชนะไป โอ้โห
หนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยห้าฮะ เป็นทางฝั่งของทีมเอสเอลโนเฟียขึ้นนำ
คู่อยู่ครับตรงนี้ฮะเข้ามา ลิเตอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ อยู่ในโซนครับโอ้แล้วก็เรียบร้อยนะ จี เอ็ม ครับ นิดเดียวห่างกันประมาณ ยี่สิบห้า คะแนนครับ สุดท้ายก็เป็น จี เอ็ม นะที่เอาชนะไปได้นะฮะ
เกมนี้เป็นเกมที่สนุกนะฮะ แล้วก็มีลูกเล่นหลากหลายนะครับผมมีทั้ง skill กด Q กด E เป็น third person ที่แหวกแนวดีครับผม นี่ผมต้องถามดอมดอมบี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะได้ผมยิงที่หนึ่งอยู่แล้วเอ๊ะยังไง
ไม่ผมผมผมโดนฟันนะครับ แล้วก็โดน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 เขาเขี่ยตกน้ำตายสองรอบฮะ
ถ้าช็อตสุดท้ายไม่ได้สามตัวนั้นก็ ผมก็ชนะไปแล้ว อย่างนี้ดีกว่า